ผมฝากหัวใจเอาไว้ใต้หมอนที่นอนของคุณ แม่เนื้อละมุนรู้ตัวหรือไม่
ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนและผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายตลอดไปถึงศิษยานุศิษย์ของพระอาจารย์กำธรทิตจิตโตอดีตเจ้าวาดวัดดันปรงสามัคคีธรรมร่วมงานบุญเทศกาลบุญเดือน10รับตายายฉลองตราวัดสมโภชรูปเหมือนพระอาจารย์กำธรทิตจิตโตและร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีประจำปี 2568 ณ วัดด่านปรงสามัคคีธรรมวัดด่านปรงสามัคคีธรรมหมู่ที่1ตำบลเกาะเต่าอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงเริ่มงานระหว่างวันที่ 4 ถึง 8 กันยายน 2568 นี้ ภายในงานพบกับการออกร้านแสดงสินค้านานาชนิดของกินหลากหลายของใช้ครบครันพร้อมชมมหรสพและความบันเทิงบนเวทีการแสดงทุกค่ำคืนตลอดงานชมฟรีเที่ยวฟรี วันที่ 4 กันยายนภาคกลางวันร่วมพิธีฉลองตราวัดภาคกลางคืนชมหนังตะลุงคณะหนังสมเจตทะลุงทักษิณวันที่ 5 กันยายนภาคกลางคืนร่วมสนุกสนานกับรำวงแม่บ้านพร้อมลุ้นรางวัลจากกิจกรรมนาวาพาโชควันที่ 6 กันยายนภาคกลางคืนสนุกสนานกับรำวงแม่บ้านพร้อมลุ้นรางวัลจากกิจกรรมนาวาพาโชควันที่ 7 กันยายนภาคกลางวันร่วมพิธีสมโภชรูปเหมือนพระอาจารย์กำธรทิตจิตโตอดีตเจ้าวาดวัดด่านปรงสามัคคีธรรมภาคกลางคืนชมหนังตะลุงทอล์กโชว์จากทีมงานแปะเท่งศรีวิชัยวาไรตี้พร้อมศิลปินรับเชิญธนาพาโชคพร้อมด้วยศิลปินร่วมเวทีอีกมากมายวันที่ 8 กันยายนวันสุดท้ายภาคกลางวันร่วมพิธีเทศกาลรับส่งตายายภาคกลางคืนสนุกสนานกับรำวงลูกทุ่งคอมพิวเตอร์พร้อมการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปชิงถ้วยรางวัลเกียรติยศอย่าลืมวันที่ 4 ถึง 8 กันยายน 2568 นี้มาร่วมบุญร่วมกุศลเทศกาลบุญเดือน 10 ประจำปี 2568 ฉลองตราวัดสมโภชรูปเหมือนพระอาจารย์กำธรทิตจิตโตอดีตเจ้าวาดวัดด่านปรงสามัคคีธรรมพร้อมร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีณวัดด่านปรงสามัคคีธรรมหมู่ที่ 1 ตำบลเกาะเต่าอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงเที่ยวฟรีชมฟรีตลอดงานขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดอำนวยอวยพรให้ผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านเทอญ
ขอฝากหัวใจเอาไว้ใต้หมอนที่นอนของคุณ ช่วยรักการุณจะได้ไหมนี่ ถึงวันแล้วผมจึงบอกรักคนดีว่าทุกนาทีผมมีเพียง คุณ